เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม MAG FUNNY นะฮะ หลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยฮะ เป็นการที่สอนติดตั้ง Microsoft Edge เนาะ นะครับ อย่างที่เคยพูดกันไว้นะครับว่าคลิปนี้ผมจะมาสอนในการใส่ AdBlock กับธีม Dark นะครับ Google ดำนะครับ AdBlock นี่ก็จะช่วยในส่วนของการบล็อกโฆษณานะครับใน YouTube หรือว่าพวกเว็บไซต์ที่เป็นไวรัสต่างๆนะครับเขาก็สามารถช่วยเราได้นะฮะอันดับแรกนะครับ ให้เราเปิดเข้าที่มาที่ Microsoft Edge นะครับ แล้วก็มาตรง 3 จุดเหมือนเดิมนะครับ หรือว่า Alternate F นะครับ แล้วก็เลือกในส่วนที่เป็น Extension นะครับ กดเข้าไปเลยนะฮะ แล้วก็ Get Extension for Microsoft Edge เห็นไหมฮะ ตรงนี้ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ตรงช่องนี้ครับ เป็น Search all Extension นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็พิมพ์คำว่า uBlock นะฮะ ผมใช้ตัวนี้นะครับ เพราะว่าตั้งแต่ที่ใช้มาหลาย ๆ ตัว ผมว่าตัวนี้โอเคที่สุดแล้วนะครับ uBlock Origin ตัวนี้เลยนะครับ กด get ตรงนี้ฮะ แล้วก็ add extension เลยครับ นะครับ แค่นี้เราก็ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณาได้แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของธีม Dark นะครับ อันนี้เราก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะฮะ Dark Reader นะครับ ผมชอบตัวนี้นะครับ เพราะว่า Dark Reader ตัวนี้มันจะเป็นสีที่แบบดูสบายตาไม่ดำเกินไปนะครับ กด get เลยฮะ Add extension ผมก็ใช้ประมาณอยู่แค่ 2 ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ Google ก็แล้วก็ปิดเข้าใหม่ดูนะฮะ Google ตอนนี้เป็นสีดำแล้วเห็นไหมฮะ แล้วก็เข้าไปที่ YouTube นะครับ ลองเช็คดูว่าโฆษณามันขึ้นไหม เอาสักคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะ
Okay.
เอาเป็นคลิปไหนเดียว เอาอย่างสมมติว่าเป็นคลิปเพลงแล้วกันนะครับ คลิปเพลงที่เขาจะเป็นแบบรวมเพลงเยอะๆอะไรเงี้ย จะมีโฆษณาเยอะๆนะฮะ ส่วนมากที่ฟังก็จะเป็น เลซี่ ที่2นะฮะ นี้ ดูสังเกตครับ เห็นไหม ตรงนี้ที่เป็นรอตรงนี้จะเป็นโฆษณาทั้งนั้นเลยนะครับ ปกติเปิดคลิปนี้มาปุ๊บก็จะเป็นแบบว่าโฆษณาเต็มเลยนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตปิดเสียงนะครับ เพราะว่าอาจจะติดลิขสิทธิ์ได้นะครับ ดูฮะ โฆษณาไม่มีเลยฮะ ดูไปเรื่อยๆฮะ ก็เป็นตรงนี้ตรงนี้ก็ เรื่อยไปเรื่อยๆฮะ ตรงที่มันเป็นโฆษณาเนาะ เห็นไหมฮะ เพราะว่าแต่ละเพลงเนี่ยก็จะมีโฆษณาขั้นทุกๆเพลงนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีโฆษณาขึ้นมาให้กวนใจเราอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะบล็อกโฆษณานะครับ แบบเราเปิดเพลงยาวๆ รันอัตโนมัติไว้อะไรเงี้ยฮะ แบบไม่มีโฆษณาขึ้นมากั้นเนาะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลงแค่2ตัวนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจเพื่อให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามนะครับ บ๊ายบาย